มาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่ย้อนไปในงวดที่ผ่านมานะคะ มีโอกาสได้ท้า แล้วก็ให้เลขสี่กับคุณผู้ชมไปนะคะ ว่าถ้าเลขสี่ไม่มาเนี่ยนะคะ จะลงไปนอนเกลือกกลิ้งอยู่ในโคลนนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็รอดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าสี่ของเรามาบนมาล่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เออ หลังจากที่ไป อ่า รายการหวยกระแสนะคะ วันนี้ถ่ายเป็นที่เรียบร้อย ติดตามทางช่องทางของ Lottery Plus ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ทางช่องทางแฟนเพจนะคะ YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะคะ ตัวเลขที่นำมาฝากกันนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นตรงกับรายการหวยกระแสเขาด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะอ่ะฝากด้วยคุณผู้ชมค่ะนะคะ ฝากเป็นกำลังจิตกำลังใจมาเป็นกำลังจิตกำลังใจ ให้กับอาจารย์ไอติมเรือนนาคากันค่ะคุณผู้ชมนะคะ เออ <coughs> เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้แบบในไลฟ์สดเลย ตัวเลขที่จะมาเคาะกันในค่ำคืนนี้ พร้อมกับตัวเลขนะคะ ที่จะเป็นในในส่วนของตัววัดดวงรีบไปหาซื้อกันคุณผู้ชม นะคะ รีบไปหาซื้อกัน งวดนี้นะคะ งวดนี้คุณผู้ชมขาใครอยากได้ตัวที่เป็นตัวเคาะนะคะ ตัวเคาะที่คัดออกมา เอาไปฝากกันในรายการหวยกระแสทุกคนค่ะ ลิงก์ด้านล่างไปฝากติดตามกันก่อนในช่องทาง TikTok นะคะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาในการกดเข้าไปติดตามกันก่อนลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ ฝากอีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทาง TikTok นะคะ มาถูกเวลามาก สวัสดีค่ะเจออนนี่นะคะ เจออนนี่ไม่ได้ไป drink ไปเดทไปดื่มไป drink กับผู้ชายเนาะเจออนนี่เนาะนะคะ เอออยู่ลอนดอนก็ยังซื้อหวยไทยนะคะ อุดหนุนหวยไทยเสมอนะคะ เออลุ้นรัฐบาลไทยนะคะ ไม่รู้ว่าอ่าที่นู้นคือเขาซื้อกันยังไงนะคะ ทุกคนฝากหน่อยเจออนนี่ฝากไปติดตามช่องทาง TikTok หน่อยนะคะ เป็นช่องใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นช่องใหม่ ลิงก์ด้านล่างเข้าไปหรือยัง เข้าเข้าไปติดตามแล้วโอเค ขอบคุณมากคุณจุ๊บจุ๊บนะคะ ฝากติดตามหน่อยทุกคนค่ะ จะได้แบบว่าครบพันเพราะว่าคือช่อง TikTok มันปลิว <laughs> เจออนนี้ช่องทาง TikTok มันปลิวนะคะทำช่องใหม่มาแล้วนะคะทำช่องใหม่มามาบอกกัน นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะบอกให้นะคะ ว่าตัวเลขที่ชอบคือตัวเลขอะไรนะคะ มีคนจะไปเพิ่มไหมคะ ฝากช่องทาง TikTok ลิงก์ด้านล่างก่อน ตอนนี้งวดนี้ท้า อ่างวดนี้นะคะ อ่างวดนี้หนูหนูเจไม่มี TikTok นะคะโหลดด่วนค่ะนะคะเออ ฉันจะร้องไห้ทุกคนค่ะนะคะเพราะช่อง TikTok TikTok ช่องหลักมันปลิวมันมันโดนแบนถาวรไปแล้ว เออทุกคน อ่ะงวดนี้ งวดนี้นะคะที่ไปในรายการหวยกระแสนะคะในรายการหวยกระแสนะคะถ้าใครที่แบบว่าได้ไปแล้วยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะมันมันจะตรงกับจะตรงกับรายการหวยกระแสจริงๆไหมก็ รอชมรายการหวยหวยกระแสกันด้วยนะคะทุกคน อ่าเข้าไปก่อนทุกคนค่ะใครใครกดลิงก์ด้านล่างแล้วบ้างใครกดไปติดตามแล้วบ้าง พูดให้ชื่นอกชื่นใจหน่อยสิใครเพิ่มเข้าไปกดติดตามกันแล้วบ้างเอ่ยขออีกห้าร้อยคนคลิกได้ไหมกดติดตามกันติดตามแล้วจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะเออติดตามกันแล้วนะคะ เออ ตัวเลขที่ชอบในงวดนี้ก็คือไอติมชอบเลขหนึ่ง นะคะตัวสูตรเคาะมาได้ก็คือเลขหนึ่งฟันเลขหนึ่งมันจะมีหนึ่งอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนค่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอขอฝากก่อนอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามก็คือ TikTok ช่องนี้เลย นะคะที่ปักอยู่ตรงนี้เลยนะคะคลิกก่อนทุกคนค่ะเดี๋ยวเจให้เพื่อนๆไปตามนะคะเอ็นดูในความปลิวของน้องหนึ่งแสนสามหมื่นคนติดตามเจมันเพิ่งปลิวไป จะร้องไห้นะคะตอนนี้คือคนติดตามเพิ่งจะมาทราบว่าช่องจริงนะมีคนติดตามอยู่ห้าร้อยคนตอนนี้ ติดตามแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะนี้ทุกคนช่วยช่วยไปดูให้หน่อยลงให้แล้ว ลงให้แล้ว TikTok ลงให้แล้วนะคะ TikTok ลงให้แล้วนะ เอ่อติดตามแอดตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะคะขอบคุณมากมายนี่ทุกทุกคนติดตามติดตามให้หน่อยนะคะนี่เลย TikTok ลงให้แล้วช่องนี้ นะคะมีอยู่สองคลิปนะคะ <laughs> มีอยู่สองคลิปทุกคนค่ะจะมีเลขหนึ่งอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะฝากหน่อยนะทุกคนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนนะคะทั้งสองช่องทางแหละนะคะทั้งทั้งช่องทางแฟนเพจตรงนี้ที่ไลฟ์สดด้วยแล้วก็ช่องทางของ TikTok ที่ที่สร้างใหม่ขึ้นมานะคะไม่ซีเรียสอะไรที่มันปลิวไปแล้วเราเราเราก็ไม่ซีเรียสนะคะนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราอาจจะมีความระมัดระวังในเรื่องของการ present มากยิ่งขึ้นการนำเสนอในเรื่องของตัวเลขมากยิ่งขึ้นอาจจะต้องระมัดระวังนะคะก็เป็นบทเรียนในเรื่องของการแบบ ทำช่องใหม่ขึ้นมานะและเชื่อว่าเชื่อว่าคนที่ติดตามกันจริงๆหรือรักกันจริงๆเนี่ยนะคะก็ก็ก็จะเข้าไปติดตามกันอยู่แล้วนะคะไอติมเชื่อแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ติดตามมาตั้งแต่ก่อนแต่เก่าแต่แก่นะคะเออช่องแบบว่าช่องช่องเก่าก็คือเต้นฮาๆแบบยอดแบบล้านวิวมันก็หายไปแล้วไงเธอนะคะ ติดตาติดแล้วค่ะแต่ยังไม่ตามนะคะติดแล้วค่ะยังไม่ตามคืออะไรวะติดแล้วยังไม่ตามติดหนี้ใช่ไหมติดหนี้ติดหนี้เงินผ่อนเงินเงินร้อนนะคะแต่ยังไม่ตามโอเคโอเคนะคะฝากหน่อยนะทุกคนนะคะอันนี้นี่ตอนนี้คนติดตามอยู่ที่เพิ่มมาละนะคะ งวดนี้ฟันที่เลขหนึ่งเคาะเลขหนึ่งนะคะ เออเคาะเลขหนึ่งโหลดไปฟอร์ให้ก่อนนะฮะสองคลิปนะฮะ ให้เลยนะสองคลิปเลิศ <laughs> เลิศนะคะเออขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายติดตามแล้วเนาะ งวดเนี้ย ชอบเลขหนึ่งนะคะรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมชอบเลขหนึ่ง ฟันเลขหนึ่งยังไงมีหนึ่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์มีหนึ่งแน่นอน นะคะส่วนใครจะชอบหนึ่งอะไรลองลองเอาเซนส์ของตัวเองดูแต่ว่าแนวทางที่ไอติมเอามาให้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่คู่ด้วยกัน นะคะมีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันแต่จะมีอีกหนึ่งหนึ่งที่มันจะเป็นคู่กับอะไรเนี่ยนะคะ อ่าเด่นๆเนี่ยนะฮะมันมันจะเป็นตัวใหญ่มากนะคะในคลิปคลิปล่าสุดเลยที่ไอติมลงให้ มาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแต่ย้อนไปในงวดที่ผ่านมานะคะมีโอกาสได้ท้าแล้วก็ให้เลขสี่กับคุณผู้ชมไปนะคะว่าถ้าเลขสี่ไม่มาเนี่ยนะคะจะลงไปนอนเกลือกกลิ้งอยู่ในโคลนนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็รอดเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าสี่ของเรามาบนมาล่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเตรียมแคปหน้าจอแล้วก็รีบไปหาซื้อกันเพราะถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ยนะคะนับจากนี้ไปอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้เกลี้ยงแผงแน่นอนนะคะ อ่ะเตรียมแคปหน้าจอกันค่ะนะฮะรอบวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะฟันที่เลขหนึ่งเคาะเลขหนึ่งถ้าเลขหนึ่งไม่มานะคะขออนุญาตท้าแบบนี้นะคะว่า เอาปลาร้าเป็นตอนๆนะคะมาเทราดใส่ตัวเองเลยนะคะเตรียมแคปหน้าจอค่ะ เด่นที่หนึ่งนะคะเคาะที่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้านะคะตัวรองของเรานะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามและหนึ่งหนึ่งนะคะสลับสามตัวของเราก็คือสามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งห้าและศูนย์หนึ่งห้านะคะตัวที่เคาะแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะก็คือหนึ่งห้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือสี่หนึ่งห้านั่นเองนะคะงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะแล้วก็รางวัลใหญ่ก็เป็นของเราทุกคนด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้มีคนติดตาม ตามเข้าไปคลิกกันเยอะมากนะคะขอบพระคุณมากมาย ตอนนี้มีคนติดตามเพิ่มเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายนะคะขอบคุณด้วย